ตอนนี้การรีไซเคิลกระดาษได้รับความนิยมมากขึ้น แนวคิดสมัยใหม่ก็คือการทำให้หนังสือพิมพ์นิตยสารและกล่องที่ใช้แล้วนำกลับมาใช้ได้ใหม่ นี่เป็นการช่วยกู้ชีวิตโลกทางหนึ่ง คนอังกฤษใช้กระดาษเป็นวัสดุในการทำกล่องและสิ่งพิมพ์เฉลี่ยมากกว่า 11 ล้านตัน และ40%ถูกส่งมาที่โรงงานแบบเดียวกันนี้ นี่ไม่ใช่โรงรีไซเคิลแต่เป็นโรงแยกกระดาษซึ่งเป็นขั้นตอนแรก ทุกอย่างตั้งแต่ซองกันกระแทกไปจนถึงนิตยสารปกของมันถูกส่งมารีไซเคิลนั่นทำให้มีกระดาษหลายชนิดมากและทำให้พนักงานซึ่งทำหน้าที่แยกกระดาษต้องปวดหัวเพราะต้องคอยคัดทิ้งเช่น หนังสือฉบับแทรกซึ่งมักจะอยู่ในห่อพลาสติก ในกองนี้มีซองกันกระแทกและแผ่นกระดาษจำนวนมาก วัสดุทั้งหมดจะถูกส่งไปผ่านลูกกลิ้งคัดแยก กระดาษที่เบาจะหล่นลงไปเหลือแต่กระดาษแข็งซองจดหมายและกล่องกระดาษอยู่ข้างบน แต่โชคไม่ดีที่พนักงานรีไซเคิลยังต้องทำการคัดแยกอีกหลายขั้นตอนกว่าจะได้กระดาษใหม่ๆมาใช้อีกครั้ง หลังจากที่คัดแยกเบื้องต้นอาจจะยังมีกระดาษสีปนอยู่กล้องไวสีจะตรวจสิ่งที่ผ่านออกมาถ้าไม่ใช่สิ่งที่ต้องการก็จะมีลมมาเป่าให้ลอยออกจากสายพาน โรงคัดแยกแห่งนี้ใช้เครื่องมือที่ไฮเทคมากแต่สุดท้ายแล้วมนุษย์ก็ยังเป็นตัวคัดกรองที่ดีที่สุดสำหรับงานนี้ สิ่งที่ได้จากการคัดแยกจะมารวมกันอยู่ที่นี่เศษกระดาษเพียงอย่างเดียวเท่านั้นที่จะนำไปรีไซเคิล ขั้นตอนแรกในการทำกระดาษใหม่จากเศษกระดาษก็คือการย่อยกระดาษโดยใช้สารเคมีหลายชนิดเศษกระดาษจะถูกคัดอีกครั้งเพราะแม้แต่ในขั้นตอนนี้ก็อาจมีสิ่งที่ไม่ต้องการปะปนอยู่ หลังจากกรองแล้วสิ่งที่เหลืออยู่ก็คือของเหลวสีตุ่นๆซึ่งต้องทำให้สะอาดก่อนที่จะนำไปแปรรูปเป็นกระดาษรีไซเคิลแผ่นใหม่ เยื่อกระดาษจะยังมีสีจากการพิมพ์ครั้งแรกอยู่การกำจัดสีจะต้องเติมสารเคมีและสบู่ลงไป เครื่องจะปั๊มลมผ่านส่วนผสมหมึกจะไปติดอยู่กับฟองสบู่ซึ่งลอยอยู่ที่ผิวหน้าซึ่งคัดทิ้งได้สะดวก และนี่คือเครื่องเปลี่ยนเยื่อกระดาษให้เป็นกระดาษแผ่นใหม่ ระบบนี้มีความยาว 120 กว่าเมตร และมีอุปกรณ์หลายชนิดที่จะเปลี่ยนเยื่อกระดาษเละๆเหล่านี้ให้กลายเป็นกระดาษ A4 แผ่นใหม่ คุณอาจจะไม่เชื่อว่าแค่ 20 วินาทีเยื่อกระดาษก็เปลี่ยนเป็นกระดาษได้แล้ว ขณะที่เยื่อกระดาษผ่านเข้าระบบส่วนผสมจะมีน้ำอยู่99%และมีเส้นใยเพียง1% จึงต้องกำจัดน้ำออกก่อนส่วนผสมจะไหลผ่านลูกกลิ้งที่มีผ้าไว้คอยซับน้ำลูกกลิ้งจะรีดน้ำออกจากผ้าจนเกือบหมดจากนั้นผ้าก็จะถูกดึงกลับเข้าไปในเครื่องเพื่อซับน้ำอีกครั้ง แผ่นกระดาษที่ได้จะผ่านไปยังชุดลูกกลิ้งรีดร้อนความร้อน130องศาเซลเซียสทำให้กระดาษแห้งสนิท แม้ว่าเยื่อกระดาษจะผ่านขั้นตอนการทำความสะอาดมาแล้วแต่กระดาษที่ได้ก็ยังเป็นสีตุ่นๆเราจึงต้องทำสีใหม่หลังจากผ่านลูกกลิ้งคู่นี้กระดาษก็จะมีสีขาวเหมือนกระดาษแบบที่เราคุ้นตาจากนั้นก็จะผ่านเครื่องเป่าลมร้อนหลังจากผ่านลูกกลิ้งสำหรับรีดแล้วกระดาษแผ่นใหม่ก็จะเรียบกริบเหมือนเสื้อเชิ้ตที่เราใส่ไปทำงานเลยทีเดียวในที่สุดกระดาษที่เพิ่งผลิตเสร็จก็จะถูกม้วนเป็นม้วนม้วนที่ใหญ่ที่สุดมีน้ำหนักมากถึง30ตัน ความทนทานเป็นปัจจัยที่สำคัญในการกำหนดว่าจะใช้กระดาษม้วนใหม่นี้ไปทำอะไรกระดาษทำหนังสือต้องคุณภาพดีกว่ากระดาษทำหนังสือพิมพ์เพราะหนังสืออาจเปิดหลายรอบในขณะที่หนังสือพิมพ์อ่านเพียง 2-3 รอบเท่านั้น เครื่องทดสอบจะทดสอบตัวอย่างกระดาษเพื่อประเมินคุณภาพ แล้วก็พร้อมที่จะส่งไปให้ลูกค้าที่ต้องการกระดาษม้วนใหม่แล้ว แต่ก่อนอื่นต้องตัดกระดาษให้ได้ขนาดที่ต้องการตัวอย่างเช่นสำนักพิมพ์ต้องการกระดาษขนาดต่างๆจากบริษัทเพื่อนำไปผลิตหนังสือที่ขนาดต่างกัน ม้วนกระดาษที่ตัดเรียบร้อยแล้วจะค่อยๆกลิ้งลงจากแท่นตัดและถูกส่งไปหุ้มด้วยกระดาษ กระดาษหุ้มจะช่วยไม่ให้กระดาษรีไซเคิลม้วนใหม่สกปรก ในที่สุดคนงานก็จะนำกระดาษม้วนใหม่ไปเก็บไว้ในสต็อก แม้ว่าการรีไซเคิลกระดาษจะเป็นก้าวย่างที่ยิ่งใหญ่ในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแต่เราก็นำเยื่อกระดาษมารีไซเคิลได้เพียง5 หรือ 6 ครั้งเท่านั้นเพราะเยื่อกระดาษจะยุ่ยเกินไป แต่นี่ก็เป็นวิธีการรักษาสิ่งแวดล้อมที่คุ้มค่าสุดๆเพราะมันช่วยเปลี่ยนกระดาษหนังสือพิมพ์เก่าๆให้กลายเป็นกระดาษ A4 ใหม่เอี่ยมชวนรู้ฉลาดล้ำรู้หรือไม่กระดาษรีไซเคิล1 ตันช่วยให้เราไม่ต้องตัดต้นไม้เพื่อนำมาทำเยื่อกระดาษถึง17 ต้น